สาระน่ารู้กับประกันสังคม ตอนสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนหากเกิดกรณีเจ็บป่วย กลับมาพบสาระน่ารู้กับประกันสังคมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะบอกถึงสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตน ว่าหากเกิดการเจ็บป่วย หรือประสบอันตรายขึ้น จะได้รับสิทธิอะไรบ้างครับ หากผู้ประกันตนเกิดการเจ็บป่วย หรือประสบอันตรายที่ไม่เกี่ยวกับการทำงาน ท่านจะได้รับการรักษาพยาบาลโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เมื่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่ท่านเลือกตามบัตรรับรองสิทธิ หรือเครือข่ายของสถานพยาบาลนั้น และจะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ระหว่างที่หยุดพักรักษาตัวตามคำสั่งแพทย์อีกด้วยครับ อย่าลืมนะครับ ไปรับการรักษาในโรงพยาบาลครั้งใด พกบัตรรับรองสิทธิการรักษาพยาบาล ติดตัวไปด้วยทุกครั้งนะครับ หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง